สวัสดีครับผมสนจสแน็คแจ็คอีกแล้วครับผม วันนี้จะมาแนะนำบลูทูธอีกหนึ่งรุ่นครับ รุ่น Duo 6.5 ครับผมเบส 6.5 คู่ครับให้ไปครับ การใช้งานจะมีอะไรน่าสนใจครับ มาดูกันครับผม อย่างที่บอกครับอย่างแรกครับผมก็เป็นตัวดอก 6.5 คู่ครับ ตอนนี้ให้เสียงเบสที่กระหึ่มมากครับ port ลมนะครับก็จะออกข้างหน้าครับผม พลังเบสก็จะพุ่งไปข้างหน้าครับ ไม่ต้องห่วงครับกลางแจ้งเราชอบเบสหนักๆครับตอนนี้จบแน่นอนครับผมสำหรับ Duo 6.5 ครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นกลางครับกลาง 3 นิ้วอีก 2 ดอกครับแหลม 2 นิ้วอีก 2 ดอกครับผมยังไม่พอครับบอร์ดนะครับก็เป็นบอร์ดเกมริโอครับผม M200 ครับผมตอนนี้กำลังขับก็อยู่ที่ 200 วัตต์ครับผมบอร์ดนะครับก็เป็นระบบ 2.1 ครับสามารถปรับแยกเบสแล้วก็กลางแหลมได้ครับผมแบตเตอรี่นะครับก็จะอยู่ได้นานครับถึง 4-5 ชั่วโมงเลยครับผมตอนนี้ครับแล้วก็ปุ่มเปิดปิดก็สามารถเปิดปิดได้ครับผมรุ่นนี้ก็พัฒนามาเป็นจอครับบอกแบตเตอรี่ครับว่าเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ครับผมสามารถดูได้ครับยังไม่หมดครับจะมีช่อง AUX in ครับไว้เข้าครับผมตอนนี้ไว้เข้าครับผมแล้วก็ AUX out เอาไว้ออกไปอีกตัวหนึ่งครับผมสามารถลิงก์กันได้ครับผมแล้วก็ช่องนี้ก็เป็นช่องชาร์จแบตครับผมสามารถชาร์จแบตเราแถมสายชาร์จมาให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่อง USB ครับผมสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ก็ได้ครับผมหรือว่าตอนนี้นะครับก็จะมีช่องชาร์จแบตก็ได้ครับผมเป็นช่อง USB ครับสามารถชาร์จแบตก็ได้ครับวัสดุรอบข้างนะครับก็จะเป็นหนังสีดำหุ้มด้วยทั้งใบครับผมตัดด้วยสีแดงครับพร้อมโลโก้สีทองเอกซาวสวยๆครับแล้วก็ข้างๆก็ยังมีหูยกสามารถยกเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆครับผมพกพาสะดวกสบายครับสำหรับเจ้า Duo 6.5 คู่นี้ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็อยู่ในราคาเพียงแค่ 9,900 บาทเท่านั้นเองครับรุ่นมีไม้นะครับก็เป็นตัว Duo Plus ครับผมดอก 6.5 คู่เหมือนกันครับผมความต่างจากตัวพัดกับตัวธรรมดานะครับก็ต่างกันที่ช่องเสียบไมค์ครับผมตัว Duo Plus นะครับก็จะมีช่องเสียบไมค์ให้ถึง 2 ช่องครับผมตัวนั้นก็อยู่ในราคาเพียงแค่ 1,900 บาทครับผมหรือว่าอยากได้เป็นไฟ 2 ระบบครับเราก็เพียงแค่เพิ่มอีก 1,000 บาทเท่านั้นเองครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Duo หรือว่า Duo Plus เราสามารถทำเป็น 2 ระบบก็ได้ครับผมเพียงแค่เพิ่มอีก 1,000 บาทเท่านั้นเองครับผม
ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา คงแน่นายเมืองนนท์สินา อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบางกรวย
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ฟังเสียงแล้ว ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ในที่เพจบริษัทเอกซาวชัยภูมิจำกัด หรือว่าโทรมาที่ 0872595909 ครับผม และอีกช่องทางหนึ่ง TikTok ครับ หรือว่าจะเป็น Lazada Shopee ครับผมเราลงไว้ให้เรียบร้อยครับผม สามารถไปกดลิงก์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ